สวัสดีทุกท่านครับวันนี้เรามาดูวิธีการปรับตั้งคลัตช์ของรถยามาฮ่านะครับคลัตช์เท้าจะตั้งเหมือนกันทุกรุ่นเลยนะครับในเคสนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะกลไกหรือว่าชุดคลัตช์มันไม่ได้สึกหรอนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ สิ่งที่ทำให้นะครับคลัตช์มันหายไปทำให้คันเกียร์มันมีระยะฟรีเยอะอันเนื่องมาจากความรู้ของช่างไม่มีนะครับอ่าทำไมผมถึงต้องบอกคำนี้ก็คือรถมีอาการสตาร์ทวืดนะครับรถมีอาการคันสตาร์ทวืดนะครับเขาคิดว่าคลัตช์แผ่นมันลื่นนะเขาก็เลยมาหย่อนคลัตช์นั่นเองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี จริงๆแล้วอาการคันสตาร์ทวืดนะครับมันเกิดมาจากชุดลูกปืน one way คลัตช์ก้อนมันสึกหรอนะครับแล้วทีนี้ด้วยความไม่มีนะครับด้วยอาชีพไม่มีความรู้นะครับก็เลยมาทำการหย่อนคลัตช์นะครับทีนี้พอหย่อนคลัตช์แล้วนะครับมันก็ทำให้รถเข้าเกียร์มันกระตุกมันกระชากนะครับดังนั้นเราก็มาทำการปรับตั้งคลัตช์โดยการคลายน็อตเบอร์สิบออกนะครับคลายน็อตเบอร์สิบออกแล้วก็นะครับใช้ไขควงแฉกขันแกนกลางเข้าไปนะครับขันแกนกลางเข้าไปจนสุดแล้วให้คลายออกมาประมาณหนึ่งเหลี่ยมน็อตหรือว่าหนึ่งเหลี่ยมน็อตครึ่งนะครับก็จะได้ระยะฟรีประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนนะครับก็ถือว่าเป็นระยะฟรีที่รับได้นะครับหลังจากนั้นก็ทำการล็อกน็อตเบอร์สิบนะครับว่าง่ายๆว่าคลายน็อตเบอร์สิบขันแกนกลางเข้าให้สุดแล้วก็คลายแกนกลางออกนิดนึงนะครับแล้วก็ทำการล็อกน็อตเบอร์สิบเช็คคันเกียร์ว่ามีระยะฟรี หนึ่งถึงสอง เซนไหมแค่นั้นก็จบครับพี่น้อง เอฟ ซี